จ้า
ไอ้หักผู้สาว ซื้อออละเดียว
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้บ่าวอรดี ชื่อศิริชัย คือกระโดดค่ะแก